ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไง เรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีแต่ความอยากอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่นะแต่ความอยากซื้อของคุณเนี่ยมันตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับยังซื้อไม่ได้คุณเนี่ยก็ต้องแบบขยันขันแข็งนิดนึงช่วงนี้เข้าใจครับใช้คำนี้ขยันขันแข็งทุกคนขยันหมดแหละครับแต่ขยันของคุณในช่วงนี้ก็คือคุณดีอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณไปหาลูกค้าไปกินข้าวกันเฮ้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้องเออมีแต่คนเอ็นดูคุณนะเออมีแต่คนเอ็นดูคุณมีคนแต่คนแบบลูกค้าเนี่ยเป็นคน support คุณด้วยซ้ำนะครับตัวคุณเองเนี่ยจะปิด job ไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรตอนนี้ของยังเต็มอยู่เลยพี่ยังขายไม่ได้เลยว่ะเออมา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 กินข้าวกินข้าวไม่ยังเฮ้ยมาเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำให้นะโอ้ยอยู่ได้เพราะลูกค้า <laughs> แต่เงินไม่ค่อยมีตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้คุณกำลังตามหาลุยกับเศรษฐกิจแบบนี้นะคุณลุยลุยที่จะไปทำงานลุยที่จะไปขายของลุยที่จะปิดการขายให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะปิดการขายยากนะครับคุณสุขครับ